ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็มาอยู่ในป่าข้าวโพดนะวันนี้ก็ห่างหายจากคลิปไปนานเลย ช่วงนี้ก็จะดึงข้าวโพดนะดึงน้ำแต่ข้าวโพด ซะส่วนใหญ่ ก็นี่นะก็มารีวิวท่อให้ดูก็เป็นท่อ ทรงใหม่นะอันเนี้ยเป็นทรง แคปซูลแล้วก็ใส่ปลาย เหมือนปลายรถกระบะนะ เสียงก็จะใหญ่เสียงทุ้มเลย นี่นะ ก็ข้าวโพดก็เป็น1789นะ ก็ได้ใกล้จะ20 วันนะได้10 กว่าวันแล้วนะก็ได้ประมาณนี้ หยอดแห้งนะเป็นระบบน้ำหยด ตอนหยอดคือไถ ปั่นแล้วก็แห้งๆหยอดเสร็จแล้วก็วางสาย น้ำหยดแล้วก็หยดน้ำให้ ก็หยดน้ำให้ครั้งแรกหนแรกเลยก็ประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมง สายน้ำหยดระยะห่างก็30 เซนนะ ประมาณนั้น ดินก็จะออกเป็นสีก้อนๆนะ อย่างนี้ขึ้นดีนะ ดินเป็นก้อนๆจะขึ้นดีกว่าดิน แถบนี้จะดินปนกว่าเขาก็จะ แต่นี่สาย20 เซนนะเขาก็จะ น้ำจะโชกไปหน่อยแถบเนี้ยจะขึ้นนั่น ก็เดี๋ยวพามาดูนะ พามาดู แซทีอันนี้ก็ดึงน้ำบ่อ ก็แถบนี้น่าจะเต็มวันนี้เนาะ พามาดูท่อนะท่อตัวใหม่เป็นท่อของช่างสารนี่นะเสียงดังทุ้มๆเลยนะ เป็นท่อออกท้ายนะทุกคนนะท่อออกหลัง ก็ดังเสียงเหมือนอีแตนเลยนะดังเสียงทุ้มๆใหญ่ๆ ก็เพิ่งติดตั้งมานะ ช่างสารบอกกระบาก ช่างสารเกษตรจักรกล เสียงเพราะมากนะเสียงทุ้มใหญ่ๆใครชอบเสียงทุ้มใหญ่ๆก็ ท่อชุดนี้ได้เลยเป็นท่อล่างนะ ท่อล่างออกหลัง ก็ติด2 เครื่องเลยนะสลับกัน3 ตัวเปลี่ยนกัน ก็มีชุดใหญ่ชุดนี้ แปลงนี้ก็เกือบ30 ไร่นะจะมีชุดเนี้ย แล้วก็มีแปลงเขา แล้วก็มีแปลง หลังบ้านอีก แปลงหลังบ้านก็10 กว่าไร่แปลงหลังบ้านใกล้เกี่ยวนะแปลงหลังบ้านดึงน้ำผลสุดท้ายพอแหละ นี่ก็อีกบ่ออีกลูกนะ อันนี้ก็แมกนัม เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน ZT คันนู้นมาดึงนะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ 6 นิ้ว แล้วก็ออก 3 นิ้วนะ เป็นยินดีเทอร์ไบน์ อันเมื่อกี้ก็บ่อ 4 นิ้ว ออก 2 นิ้วนะ นี่นะข้าวโพดรุ่นนี้ก็ประมาณอย่างนี้ ลุงน้อยว่าจะไม่ทำรุ่นนะ เพราะว่าข้ามท่อยาก แล้วเวลาทำรุ่นเราก็ต้องเก็บสายน้ำหยดอีกนะ เลยจะลองไม่ทำรุ่นดู อันนู้นก็จะงามกว่าหน่อยนะ จะเขียวกว่าหน่อย เกี่ยวกับ จะเป็นสูตรยา พอลุงน้อยลอง อันนู้นใส่ยาอีกสูตรนึง แล้วก็อันนี้ไม่ได้ใส่ ลองดูว่าจะแตกต่างกันไหม ก็เห็นแตกต่างกันเลยนะ อันนู้นจะเขียวกว่างามกว่า ก็ใกล้นะ ใกล้จะ 20 วันแล้ว ก็ช่วงนี้ก็นอนไร่นะ นอนไร่ยาวๆเลย ก็ดึงจากแปลงหลังบ้านเต็มก็ออกมาดึงแปลงขาว แปลงขาวเต็มก็ออกมาแปลงนี้เลย ก็อีกประมาณคืนหรือ 2 คืนก็คิดว่าเต็มนะ ก็ได้กลับจากนี้ก็น่าจะไปเก็บสายน้ำหยดแปลงหลังบ้าน เพราะปลายเดือนนี้ก็เกี่ยว ครับก็พามาดูนะข้าวโพดชุดใหม่เป็นแปซิฟิก 789 ปีนี้เล่นพันธุ์นี้หมดเลย นี่นะแปลงนี้ก็จะออกโตกว่าหน่อย จะสวยกว่านิดนึง เดี๋ยวลองดู แบบไม่ทำรุ่น นี่นะ ใครสนใจท่อช่างสารก็คอมเมนต์มาถามลุงน้อยได้ เสียงทุ้ม ดึงน้ำเสียงแบบนิ่มๆเลยอะครับก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่เลยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ